ส่องค่าเหนื่อยนักเตะ หก สโมสรชั้นนำในพรีเมียร์ลีก เลสเตอร์ซิตี้ อันดับหนึ่ง เจมี่ วาร์ดี้ รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับสอง ออสซอน เอดูอาร์ แฮร์รี่ วิงค์ รับค่าเหนื่อยเท่ากันที่ เก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับสาม บูบาการี ซูมาเล่ ริคาโด เปเรล่า รับค่าเหนื่อยเท่ากันที่ แปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับสี่ วินเฟรด เอ็นดีดี คอนเนอร์ โคดี้ รับค่าเหนื่อยเท่ากันที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับห้า ยานนิก เวสเตอร์การ์ด รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ หกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ เอฟเวอร์ตัน อันดับหนึ่ง อับดุลไล ดูคูเล่ รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับสอง จอร์แดน พิกฟอร์ด รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับสาม เจมส์ ทาคอฟสกี้ โดมินิก คาเวิร์ต เลวิน รับค่าเหนื่อยเท่ากันที่ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับสี่ แจ็ค แฮร์ริสัน รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ เก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับห้า อิดริซา เก ไมเคิล คีน รับค่าเหนื่อยเท่ากันที่ แปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ วูล์ฟแฮมตัน วันเดอร์เลอร์ อันดับหนึ่ง กอนซาโล เกเดส ปาโบ ซาราเบีย รับค่าเหนื่อยเท่ากันที่ เก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับสอง เนลสัน เซเมโด รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ แปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับสาม วางฮีชาน รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ เจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับสี่ มาเตอุส คุนญ่า รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ หกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับห้า บูบาก้า ตาโอเล่ รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ไบรท์ตันแอนด์โฮฟอัลเบียน อันดับหนึ่ง เฟอร์ดี้ คาดิโอกู รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับสอง ลูอีส ดัง คาโอรุ มิโตมะ รับค่าเหนื่อยเท่ากันที่ แปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับสาม จอร์จินิโอ รุตแต รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับสี่ แดนนี่ เวลเบก มัต วีเฟอร์ เจมส์ มิลเนอร์ รับค่าเหนื่อยเท่ากันที่ หกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับห้า อดัม เวบสเตอร์ รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ คริสตัล พาเลซ อันดับหนึ่ง ไดจิ คามาดะ รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับสอง เอเบริชี เอเซ่ ดีน เฮนเดอร์สัน รับค่าเหนื่อยเท่ากันที่ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับสาม เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ เก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับสี่ เจฟเฟอร์สัน เลอมา ชิค ดูคูเล่ อิสไมลา ซาร์ รับค่าเหนื่อยเท่ากันที่ เจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับห้า เจฟฟี่ ชลูป รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ หกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ เวสต์แฮม ยูไนเต็ด อันดับหนึ่ง ลูคัส ปาเกต้า จาร์รอด โบเวน รับค่าเหนื่อยเท่ากันที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับสอง แดนนี่ อิงส์ รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับสาม อัลฟง อาเรโอล่า รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับสี่ แม็ก คิลแมน เอดสัน อัลวาเรซ รับค่าเหนื่อยเท่ากันที่ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับห้า เอเมอร์สัน รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์